ตอนที่136อสูรในธุลีแดง ใยข้าต้องหนี เซี่ยเซียนหมิงกุมมือโสมสครานทั้งสองสีหน้าจริงจังจริงใจ ปลดตรวนเรียกพลังอสูรกลับคืนทุกอย่างห่างจากแผนการที่เขาวางไว้แค่ก้าว ซุนสุยเอ่ยปากเตือนต่อให้หนีเจ้าจะหนีไปที่ใดได้ ต่อให้ประมุขแดนสวงคำนวณผิดพลาดปล่อยเจ้าหนีไปสุดล่าฟ้าเขียว อย่างไรเจ้าก็หนีไม่พ้นอุ้งมือเขาหากให้ข้าพูด ถ้าครั้งนี้พวกเราปฏิบัติภารกิจที่ท่านประมุขมอบหมายสำเร็จ หลังกลับไปเจ้ายอมสำนึกพูดจาดีๆกับเขาสักหน่อย ประมุขแดนสวงไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นทันทีที่เขาอารมณ์ดีเขาย่อมปล่อยเจ้าไป ชิวกวงก็พูดขึ้นเช่นกัน ปากเจ้าสร้างความเบิกบานใจให้พวกเราพี่น้องตลอดทางแล้วเหตุใดกลับประมุขแดนสวงถึงมีแต่ถ้อยคำบริพาทเพราะไม่รู้ถึงข้อพิพาทในอดีตระหว่างหูซื่อกับเซี่ยเซินหมิงมาก่อน พวกนางจึงได้แต่คาดเดาว่าเซี่ยเซินหมิงต้องเคยล่วงเกินประมุขแดนสวงอะไรบางอย่างแน่ ถึงได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์เช่นนี้ ภายนอกเซี่ยเซินหมิงพยักหน้าตอบรับคลุมเครือทว่าในใจกลับวนเวียนอยู่กับแผนการของตนเอง ข้าจะไปเอาคันฉ่องจิงหงก่อน จากนั้นค่อยแปลงกายปะปนเข้าไปร่ายรำใช้ศาสตราวุธวิเศษสังหารงูยักษ์หลิงซานล้างแค้นให้เมิ่งเสลี ทันทีที่งูยักษ์ตายหมื่นอสูรไร้หัวข้าขึ้นเป็นจอมอสูร ชีวิตไหนเลยจะไม่เป็นสุขล่ะ หลังจากขึ้นเป็นจอมอสูรถึงตอนนั้นข้าค่อยไปอธิบายกับหูเซียวหยวน อย่างไรเขาต้องฟังข้าที่ข้าพูดแน่ ไม่คิดพันธการข้าอีกซุยสุยกับซิวกวงเห็นเซี่ยวเซินหมิงตอบตกลงเช่นนั้น พวกนางก็โบกพัดป้อนของว่างให้อีกฝ่ายกินอีกครั้ง ไม่ต้องรีบร้อนไว้กลับถึงเรือนพำนักของพวกเราก่อนข้าค่อยเอากุญแจมาเปิดตรวนให้เจ้า ยังจะดื่มน้ำอีกหรือไม่ดื่มอีกคำก็แล้วกัน เมื่อพวกเจ้าเสียเหงื่อมากคืนนี้อยากกินอะไรหรือไม่ พวกนางไม่กลัวนกยูงจะฉวยโอกาสหลบหนีแม้แต่น้อยครั้งนี้ก็เพราะพวกนางเชื่อในอภินิหารของหูซื่อ กลัวก็แต่หากนกยูงถูกจับได้อีกครั้งมันไม่แคล้วต้องลำบากมากแน่ๆ ปกติโสมชครานของประมุขมหานพแดนสวงได้รับการดูแลจากท่านประมุข มีเพียรบำเพ็ญอยู่ในระดับสภาวะญาณต่ำ ครั้งนี้รับคำสั่งจากประมุขแดนสวงพานกยูงเดินทางมาแดนอสูรนำคันฉ่องจิงหง มามอบให้กับจอมอสูรตนใหม่ สร้างความสำราญให้กับงานชุมนุมหมื่นอสูร เรื่องนี้ไม่ว่าจะคิดเช่นไรเซี่ยเซินหมิงเองก็ไม่อาจเข้าใจ หูซื่อปล่อยให้เขาออกมาจากกรงทองตอนเชิญมากินข้าวครั้งแรก อีกฝ่ายเคยบอกว่าจะส่งเขาเข้าไปร่วมชุมนุมงานหมื่นอสูร อาหารเพียบพร้อมบริบูรณ์มื้อนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องชั่วร้ายทั้งปวง ดังนั้นเซี่ยเซินหมิงจึงจำมันได้ชัดแจ้ง เขาครุ่นคิดมาตลอดทางหูซื่อไปได้คันฉ่องจิงหงมาจากที่ใด แล้วเหตุใดหลิงซานถึงส่งเทียบเชิญให้หูซื่อ หนึ่งคนหนึ่งอสูรมีสัมพันธ์อันใดกัน เหตุใดหูซื่อไม่มาแดนอสูรด้วยตัวเอง หากกลับส่งข้ามาแทนเขา หูซื่อน่าจะรู้ว่าหลิงซานเป็นศัตรูเก่าของข้า หรือเขาคิดจะยืมมือข้าลอบสังหารหลิงซาน ให้แดนอสูรปั่นป่วน หากเป็นเช่นนั้นจริง ยายไม่บอกข้ามาตรงๆ ให้ความช่วยเหลือข้ามากกว่านี้คำถามมากมายวิ่งวุ่นอยู่ในสมองของเซี่ยซินหมิงเกิดเป็นตาข่ายหนาแน่น แม้แต่ลมก็ไม่อาจพัดผ่านตัดไม่ขาดจิตใจว้าวุ่น ถามโสมสตราทั้งสองก็ไม่ให้คำตอบอันใด ชิวกวงบอกว่าประมุขแดนสวงเป็นปรมัตถ์ผู้สูงส่ง ความเคลื่อนไหวอันใดล้วนส่งผลต่อแดนมนุษย์ ไหนเลยจะเดินทางมาแดนอสูรด้วยตนเองได้ ดังนั้นจึงให้พวกเราเดินทางมาแทนเขาอาจจะเป็นการสร้างสันติภาพระหว่างแดนมนุษย์กับแดนอสูรกระมัง ซุยซุยชุนซุยพูดว่าประมุขแดนสวงสั่งมาเช่นนี้ย่อมต้องมีเหตุผลของเขา พวกเราแค่ทำตามก็พอเซียวหยวนเจ้าก็อย่าคิดมากระวังขนจะร่วง ใจคนซับซ้อนยิ่งนักเซี่ยเซินหมิงรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยว หากเมิ่งเสลีอยู่ที่นี่ก็ดีอสูรเพียงพรเป็นมนุษย์แล้ว หัวสมองย่อมใช้การได้ดียิ่งขึ้น ครุ่นคิดอันใดย่อมมากกว่าเก่าก่อน ตนก็ยังสามารถปรึกษาเขาได้เซี่ยเซินหมิงนึกเสียใจในตอนอยู่แดนสนธยา พวกเขาสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงเมิ่งเสลีต้องเสียใจมากแน่ๆ พวกเขาสนิทกันเหมือนพี่น้องมรสุมอันใดล้วนเคยผ่านมาด้วยกันแล้ว ยังมีอุปสรรคอันใดที่จะข้ามผ่านไปไม่ได้ แต่ว่าในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วไร้ข่าวคราวของเมิ่งเสลีหูซื่อคิดอ่านยากคาดเดามิสู้เดินไปตามแผนการของตนเองก่อน หากเกิดเรื่องนอกเหนือความคาดหมายอันใดค่อยเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงตามสถานการณ์ ไว้ข้าสังหารหลิงซานขึ้นเป็นจอมอสูรก่อน ถึงตอนนั้นค่อยไปอธิบายกับหูเซียวหยวนให้กระจ่าง จากนั้นค่อยไปคืนดีกับเมิ่งเสลี ดีกันทั้งสองฝ่ายเซี่ยเซินหมิงคิด เขาเอ่ยปากขอบคุณซุนสุยกับชิวกวง ปากเปรี้ยมพร่ำเรียกพี่สาวดีน้องสาวดีไม่วุ่น ทำเอาสองโสมสครานปิดปากยิ้มนกยูงอวบอ้วนลุกขึ้นยืนเดิมคิดอยากไร่รำต่ออีกสักพัก แต่กลับหาเงาอสูรปักษาไม่พบ ตอนนกยูงคิดจะพักอสูรปักษาสวรรค์ก็ถูกพ่อบ้านหอกนิกาตามตัว พ่อบ้านใหญ่วาจานอบน้อมเกรงอกเกรงใจแต่ท่าทางกลับแข็งกร้าวยิ่ง หากเป็นแขกธรรมดาย่อมไม่กล้ารบกวนท่าน แต่ว่าจอมอสูรเขาคุนซานเป็นแขกคนสำคัญในหมู่แขกคนสำคัญ ไม่ครู่เขาเข้ามาในหอมองดูท่านแต่ไกลก็ระบุชื่อเสียงเรียงนาม ใครเชิญท่านไร่รำท่านเองก็อย่าให้ข้าต้องลำบากใจและอย่าให้เฒ่าแก่ต้องตกที่นั่งลำบากไปด้วยอสูรปักษาสวรรค์ขมวดคิ้วน้อยๆก็ได้ข้าให้ก็ได้พ่อบ้านใหญ่ยิ้มไม่ทราบว่าการไร่รำเปิดจำนวนฝึกซ้อมไปถึงไหนแล้วอสูรปักษาสวรรค์กล่าวว่าเถ้าแก่เองก็เพิ่งดูเถ้าแก่เองก็เพิ่งดูจบไปไม่ใช่หรือเช่นนั้นก็ลำบากท่านแล้วพ่อบ้านใหญ่ยิ้มซอคลอห่างกล่าวลา อสูรปักษาสวรรค์รู้สึกเอื่อมระอารีบเดินกลับไปที่ข้างเวทีการแสดงเซี่ยสมิงเดินขึ้นมารับหน้าพูดอย่างเบิกบานอาจารย์ท่านไปที่ใดมาข้าคิดว่าท่านถูกข้าทำโมโหจนหนีไปเสียแล้วอีกพวกเราจะร่ายรำต่อหรือไม่อสูรปักษาสวรรค์ร้องด่าสมัยก่อนข้าฝึกร่ายรำต้องทุ่มเทเหนื่อยยากเท่าใดเจ้าเล่ามีคนโบกพัดป้อนน้ำเช็ดเหงื่อ บ่นเหนื่อยแทนเจ้ามันไม่เอาไหนเช่นนี้จะให้ข้าไม่โกรธได้หรือเซี่ยสมิงยังคงปั้นหน้าทะเลนใช่แล้วใช่แล้วข้ามันแค่นกยูงไม่เอาไหนอาจารย์อย่าโมโหโกรธมากตีนกาจะถามหา อสูรปักษาสวรรค์ถูกนกยูงทำหัวเราะคืนพรุ่งนี้เจ้าไม่ต้องมาแล้วเซี่ยสมิงประหลาดใจเพราะเหตุใดท่านไม่สอนข้าแล้วจริงหรือ เย็นพรุ่งนี้เถ้าแก่หอคณิกาจัดงานเลี้ยงต้อนรับจอมอสูรเขาคุนซาน ต้องการให้ข้าไปร่ายรำให้พวกเขาดูวันมะรืนเจ้าค่อยมาใหม่ไม่เห็นริ้วรอยกัดกลุ่มปรากฏขึ้นกลางหว่างคิ้วของนางเช่นนั้นเซี่ยสมิงก็เอ่ยปากออกมาตรงๆอาจารย์ไม่ต้องการไปกระนั้นหรือเช่นนั้นข้าจะช่วยท่านปฏิเสธเองดูสิว่าผู้ใดจะกล้าบังคับท่านอสูรปักษาสวรรค์รีบขวางเขาไว้สายหน้าบอก อย่าพูดด้วยอารมณ์เหล่าอสูรล้วนอยู่ในธุลีแดงหาเป็นตัวของตัวเองไม่หากข้าไม่ไป ไม่เพียงล่วงเกินเถ้าแก่หอคณิกาหากยังล่วงเกินจอมอสูรเขาขุนซานตนนั้นนางแอบนึกตระหนกนกยูงตัวนี้มีที่มาที่ไปเช่นไรกันปกติเห็นก็แต่หัวเราะสนุกสนานไม่มีท่าทีจริงจังนึกไม่ถึงว่าจะเป็นพวกขุนหันพันแล่นเช่นนี้เซี่ยสมิงยิ้มเย็นชาจอมอสูรเขาคุนซานแค่ฟังก็รู้แล้วว่าไม่ใช่พวกดีเดอะไร หากข้าพบเจอแล้วก็อสูรปักษาสวรรค์ตกใจหน้าซีดนะรีบปิดปากอีกฝ่ายหุบปากเลยเซี่ยสมิงจนปัญญาท่านไม่ต้องตกใจข้าไม่พูดแล้ว อสูรปักษาสวรรค์กลัวนกยูงทำเรื่องยุ่งยากจึงตัดสินใจเอ่ยปากเกลี้ยกล่อมหลอกล่อก็แค่ไปร่ายรำเท่านั้นข้าเคยร่ายรำน้อยเสียเมื่อไหร่เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องยุ่งรีบตามพี่สาวน้องสาวของเจ้ากลับไปข้าต้องการพักผ่อนก็ได้ก็ได้วันมะรืนข้าค่อยมาใหม่ เรือนจูลี่ด้านหลังหอหงเฉิงจุงเมิ่ง เมิ่งเสลีจามเขาพูดกับตัวเองอย่างกระกุ้มมีคนแอบนินทาข้าเสียงตะโกนซื่อสู่ดังขึ้นโหที่นี่มีตู้สุราเอาพวกเราก็ได้มีสุราดื่มแล้ว